เนี่ย ราดแบบนี้ ที่เขาเห็นกันเยิ้มๆอ่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ mine สะใภ้ตุรกีนะคะ หรือว่ามีในสะใภ้ตุรกีนั่นเอง วันนี้ตามคำสัญญาอีกแล้วค่ะ เป็น cinnamon roll นะคะ แต่วันนี้ขอใส่แอปเปิลลงไปหน่อยกรุบกริบ เพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวมันเข้ากันมากเลย ลองทำกันดูนะคะ บอกเลยว่ามันไม่ยาก เป็นสูตรยุโรปนะ แต่ว่าเอามาดัดแปลงให้ตรงกับตามความชอบของตัวมีนาเอง ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนที่จะไปทำเนี่ยนะคะ ขอชงชาก่อนแป๊บหนึ่งแล้วใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะคะ กดแชร์หรือว่ากดติดตามอย่าลืมกดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะไปทำขนมปังนะคะ เดี๋ยวขอนิดนึง ถ้วยตวงหายเหลือแค่ครึ่งถ้วยตวงเห็นไหมคะ เอานมค่ะ นมอุ่นนะคะ นมอุ่นครึ่งถ้วยตวง วันนี้ทำไม่เยอะนะคะ ตัวนี้นมอุ่นแค่ครึ่งถ้วยตวงแล้วก็ ยีสต์ผงใส่ไปประมาณ มีนาจะใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนชาครึ่งนะ อากาศมันหนาวมาก หนึ่งช้อนชาครึ่ง ถ้าใครอยู่เมืองไทยนะคะ ใส่ไปแค่หนึ่งช้อนชาก็พอ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเพราะว่าอยากให้เขามีเนื้อหวานนิดนึง หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ไปแบบนี้ คนทุกอย่างให้เข้ากัน เออ มีนาไม่รอให้ยีสต์เขาขึ้นนะคะ ใครจะรอห้านาทีก่อนหรือสิบนาทีก่อนก็ได้ให้ยีสต์เขาทำงานนะ ไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่เบอร์สอง ไข่ไก่เบอร์สองนะคะ ใส่ไปเลย หนึ่งฟอง แต่ว่าขอเอาไข่แดงไว้ครึ่งหนึ่ง เอาไว้ทาหน้าขนม นี่ไงคะ เอาไข่แดงไว้ครึ่งหนึ่ง เอาไว้ทาหน้าขนม คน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  ทำขนมปังมันง่ายดายถูกปะ คราวนี้เราจะใส่แป้งแล้วนะคะ ใส่แป้งลงไปความที่มีนาเนี่ยนะ ถ้วยตวงหายเหลือแต่ครึ่งถ้วยตวง นี่แบบครึ่งถ้วยตวงนะคะ อันนี้แบบครึ่งถ้วยตวงนะ เดี๋ยวตักใส่ลงไป นี่ครึ่งถ้วยตวงแล้วนะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ธรรมดาค่ะ หรือว่าใครจะใช้แป้งขนมปังก็ได้นะ นี่คือหนึ่งถ้วยตวงแล้วนะคะ เพราะว่า ถ้วยเนี้ยมันอย่างละครึ่งไง นี่มันครึ่งถ้วยตวง นี่มันครึ่งถ้วยตวงนะคะ แล้วก็หนึ่งถ้วยตวงครึ่ง เนี่ย ภายในครึ่งถ้วยตวงเนี่ยค่ะ แต่ละครึ่งถ้วยตวงเนี่ยเขาจะหนักประมาณหกสิบกรัมแป้ง เพราะฉะนั้นหนึ่งถ้วยตวงครึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกรัม เราจะคนทั้งหมดให้เข้ากันก่อน คนทุกอย่างในในกะละมังก่อนค่ะ ด้วยช้อนหรือว่าด้วยทัพพีหรืออะไรก็ได้ ให้แป้งเนี่ยเขารวบกันเป็นก้อน ถ้าทุกคนจะเห็นนะ แบบนี้มีนาทำทุกครั้งแหละ แล้วก็เอาออกมาเลยค่ะ เอาออกมาแบบนี้ เริ่มนวดแป้ง แป้งเขาจะไม่ค่อยติดเรามาก นวดให้แป้งเขารวบๆพอเข้ากันค่ะ ตัวนี้มีนาจะทำนิดเดียวนะ พอเขาเริ่มเข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่เนย เนยเนี่ยมันเป็นเนย อ่า เนยอุณหภูมิห้อง หรือว่า เนยละลายไม่ได้ใช้นะคะ ใช้เนยอุณหภูมิห้อง แต่ว่าอันเนี้ย มันเพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็น มันก็เลยค่อนข้างแข็ง ไม่เป็นไร สามสิบ กรัม เนยจืด ไม่ได้ใช้เนยเค็มนะคะ พอพูดถึงเนยเค็มนะ ลืมใส่เกลือใช่ไหมคะ ลืมใส่เกลือ จะบอกว่าเกลือก็หมด ยังไม่ได้ไปซื้อที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยค่ะ อย่าลืมเติมเกลือไปนะคะ เติมเกลือไปประมาณหนึ่งช้อนชา หรือว่าครึ่งช้อนชาก็ได้นะ อย่าลืมนะ เกลือมีนาหมดนะ เอาเกลือคุณมีนาหมด คุณมีนาไม่ใส่เหรอคะ ก็เดี๋ยวจะทำเป็นแบบรสหวานนะคะ ไม่เป็นไร เกลือหมดจะทำยังไง อันนี้เรื่องจริงค่ะ แล้วก็นวดเนาะ นวดไม่ถนัด ต้องไปนวดกับเคาน์เตอร์ นวดกับเคาน์เตอร์หิน มันถึงจะถนัดกว่า นวดกับโต๊ะมันไม่ถนัด เนี่ยค่ะ ถ้ามันแฉะจนรู้สึกเหมือนกับว่า มันไม่ไหวละ สามารถเติมแป้งลงไปได้อีก ค่อยๆโรยแป้งลงไป ถ้าใครใช้เครื่องนวดนะคะ ไม่ต้องนะ ไม่ต้องเติมแป้งแล้วนะ เดี๋ยวเครื่องเขาจะนวดลงไปเอง อาจจะเติมแป้งได้อีกนิดหน่อย ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ เห็นไหมคะว่ามัน มันติด เติมแป้งลงไปให้ดู ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ก็พอแล้วนี่ ก็ได้แหละ เริ่มได้ เริ่มมีความสุขในการนวดใช่ไหม เพราะมันไม่ค่อยติด เดี๋ยวเรานวดประมาณ ห้าถึงแปด นาทีนะคะ นี่มีนานวดได้ที่แล้วแหละ แป้งเขาเริ่มเนียนแล้ว พอเขาเริ่มเนียนนะคะ เราก็พัก พักแป้งค่ะ พักแป้งลงไปเลยในอ่างผสม แล้วก็ปิดฝา รอเวลาให้เขาขึ้นเป็นสองเท่านะคะ ก็คือประมาณ สี่สิบห้า นาทีนั่นแหละ แต่ถ้าเมืองนอกเนี่ย อาจจะ เอ่อ หนึ่งชั่วโมงหรือถึง หนึ่งชั่วโมงกว่า สำหรับคนอยู่ต่างประเทศนะคะ มีนาทำแบบนี้คือเปิดเตาอบที่ไฟ ห้าสิบ องศาก่อนล่วงหน้า สิบ นาที เสร็จแล้วปิดเลย ปิดเตาอบหมดเลยนะคะ ปิดหมดเลย ใส่น้ำร้อนค่ะ น้ำต้มเดือดนะคะ เข้าไปข้างในแล้วก็เอาตัวแป้งนะคะ แป้งที่เรานวดแล้วอะพักแป้งไว้ในนี้ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ครึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีเขาก็ขึ้นแหละ เนี่ยชาเดือดแล้ว ชาเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะ ต้มชา หลังจากแป้งขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาโรยแป้งที่โต๊ะก่อน แบบนี้แล้วก็เอาแป้งออกมานะคะ แล้วเราก็มาไล่ลมนิดนึง นวดสักประมาณหนึ่งนาทีนะคะ นวดให้เขาแบบเข้ากันอีกหนึ่งนาที แป้งมีนาจะเป็นสีเหลืองเห็นมาเพราะว่าแป้งสาลีของที่เนี่ยค่ะเขาจะเป็นสีเหลืองนวลๆสีขาว เขาจะเป็นสีเหลืองนวลๆเขาไม่ได้เป็นสีขาว แผ่ให้เป็นอ่าสี่เหลี่ยมขนาดนี้ หนาขนาดไหนหนาประมาณครึ่งเซนได้ค่ะ หรือตามที่เราต้องการนะ หนาประมาณครึ่งเซน แบบนี้ จะทาเนย เนยละลายก็ได้ แต่ว่าตัวนี้มีนาไม่ได้ละลายว่ะ ทาไป เนยยังไม่ทันไม่ทันละลายดี ทาไปแบบนี้นะคะ เอาเนยละลายกว่านี้หน่อยนะ อันนี้มันยังไม่ละลายดี แต่ก็ต้องทาแล้วแหละ เพราะว่าแป้งมันได้แล้วไง เนยที่ตุรกีเขาก็จะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเหลวมากเหมือนของที่ไทยค่ะ เสร็จแล้วทารอบทาทั่วแล้วนะคะ ไปนะคะ นี่โรยน้ำตาลทรายลงไปแบบนี้ เราจะโรยน้ำตาลทรายลงไปแบบนี้นะคะ ให้ทั่วแผ่น แบบนี้ แล้วแต่ชอบหวานมากหวานน้อยนะ แต่ตัวชินามอนโรลเนี่ยมันหวานอยู่แล้ว โรยไปขนาดไหนคือแล้วแต่เลย เสร็จแล้วโรยผงอบเชยค่ะ ผงอบเชย ขออนุญาตใช้มือเลย ชอบมากชอบน้อย ชอบมากชอบน้อยนะคะ ใส่ลงไปเลย มีนาจะใส่แอปเปิลด้วยนะคะ ใส่ไปนิดนึงเพราะว่าตัวแอปเปิลเนี่ยมันจะเข้ากันมากเลยอะกับ กับตัวโรเนี่ย เป็นแอปเปิลค่ะ แอปเปิลแดงหรือแอปเปิลเขียวก็ได้ ใครชอบเปรี้ยวใช้แอปเปิลเขียว ใครชอบหวานใช้แอปเปิลแดงค่ะ ปอกเปลือกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นเต๋า ใครจะคลุกน้ำมะนาวก่อนก็ได้นะคะ ถ้าไม่อยากให้เขาดำ แต่อันนี้มีนาปอกแล้วมีนาก็ใส่เลย ไม่ดำหรอก ม้วนค่ะ ม้วนค่อยๆม้วน ม้วนเข้ามาแบบนี้ นี่ทุกคนจะได้เป็นก้อนแบบนี้ หลังจากม้วนเสร็จนะคะ เราจะตัดเป็นก้อน มีนาจะตัดหัวท้ายออก จะตัดเป็นก้อน เอ่อ เท่าไหร่เนี่ย สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า เก้า เก้าก้อนก็ตัดอ่อน สาม พี่มีนาคะตัดแล้วซิลิโคนไม่เป็นรอยเหรอคะเป็นรอยค่ะบอกเลยว่าเป็นรอยก็ปวดใจอยู่ว่าตอนมันเป็นรอยนี่แหละ แต่จะทำยังไงได้ อ่ะตัดโลด ตัดเป็นเก้าค่ะเก้าชิ้นแล้วก็ถาด ถาดขนาดไหนก็ได้ อ่ะ ถาดเนี่ยนะคะขนาดเดี๋ยวจะเขียนไว้ให้นะคะใต้คลิปเนาะ ทาเนยนะคะทาเนยให้ทั่วให้ทั่วถาด แบบนี้ เดี๋ยววัดให้ เนี่ยค่ะจับเขาขึ้นมา แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ถูกไหมก็ทำให้มันเป็นรูปหน่อยนึง แล้วก็วางลงไป วางประมาณสามมีนาวางประมาณแค่นี้นะมันจะต้องเว้นระยะห่าง เป็นแบบนี้ ชินามอนโรล เสร็จแล้วหาอะไรคลุมไว้นะคะแล้วก็พักไว้จนเขาขึ้นเป็นสองเท่า ขึ้นได้ประมาณนี้นะคะประมาณสามสิบนาทีไม่เคยไม่ค่อยขึ้นและขี้เกียจรอแต่ว่าใครจะรอให้เขาขึ้นมากกว่านี้ก็ได้นะทาไข่แดงค่ะทาไข่แดงไข่แดงที่เราแบ่งเอาไว้อะค่ะผสมนมนิดนึงผสมนมหนึ่งช้อนโต๊ะเพราะว่ากลิ่นไข่เขาจะได้เจือจาง ใครอยากจะโรยเป็นอัลมอนด์สไลด์ก็ได้นะคะพูดถึงนะมันก็จะได้เพิ่มมูลค่าของแต่ว่ามีน้ำไม่และอุ่นเตาอบที่ไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาเลยนะคะก่อนล่วงหน้าสิบนาทีไฟบนล่างนะคะจะเปิดพัดลมหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้นะ สำหรับหม้ออบลมร้อนนะคะจะอบที่ไฟหนึ่งร้อยห้าสิบองศา แต่ว่าจะติดปัญหาตรงที่ว่าหม้ออบลมร้อนเนี่ยเขาเตี้ยเขามีแต่ไฟบน ข้างบนเนี่ยจะเหลืองก่อนเพราะฉะนั้นพอเขาเหลืองเสร็จถ้าข้างล่างเนี่ยเขายังไม่สุกเรากลับด้านนะคะอบ air fryer ก็เหมือนกันอบประมาณร้อยค่ะประมาณไฟร้อยหรือร้อยสิบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาออกมาดูทุกๆห้านาทีนะคะตอนนี้มีนาจะเอาไปอบที่ไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาไฟบนล่างแล้วก็จะเปิดพัดลมด้วย อบออกมาแล้วค่ะสิบเจ็ดนาทีเท่านั้นไปตากผ้ามา ดีนะที่ไม่ลืม เดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้เขาเย็นค่ะคือใครอยากได้เหลืองกว่านี้ก็ได้นะคะแต่มีนาว่าเหลืองประมาณนี้กำลังดีแล้วค่ะขอจิ้มนิดนึงนะ ได้อยู่ค่ะเดี๋ยวทิ้งไว้ให้เขาเย็นค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน พอเย็นแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำราดกันนะน้ำราดตัวนี้วันนี้มีนาทำเป็นน้ำตาลไอซิ่งนะคะผสมน้ำมะนาวเนาะ แล้วแต่นะคะใครอยากได้น้ำราดแบบไหนบางคนอยากได้เป็นคาราเมลนะคะก็ทำคาราเมลราดลงไปใช้น้ำตาลไอซิ่งค่ะน้ำตาลไอซิ่งประมาณเท่าไหร่ต้องกะดู ใช้ประมาณ สามช้อนโต๊ะมาเอาแบบไม่ต้องแบบไม่ต้องเยอะมากไม่ต้องเวอร์เอวังอะเนาะ สามช้อนโต๊ะนี่ก็เวอร์เอวังแล้วนะ น้ำมะนาวค่ะมะนาว หรือนมก็ได้นะใช้นมก็ได้นะคะ มีนาอยากให้เขาตัดรสหวานของไอตัวชินามอนลงไปหน่อยนึง ใส่ไปหน่อยนึงค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะอะเดี๋ยวเอาเม็ดออกก่อน ใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แต่ว่าขอเอาเม็ดออกก่อน นี่เกือบเกือบหนึ่งช้อนโต๊ะ เดี๋ยวขอลงก่อน ยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้ ใส่เพิ่มไปก็ได้นะคะ น้ำมะนาวอ่ะ น่าจะสักสองช้อนโต๊ะมะ แล้วแต่นะคะ ใครอยากใส่ไปสองช้อนโต๊ะก็ได้ แต่ว่ามีนาขอใส่นมแล้วกัน ไม่อยากให้เปรี้ยวมาก นมไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ นมรสจืดเนี่ยค่ะ มีนาออกมาจากตู้เย็นเลย จะอุณหภูมิห้องหรือไม่อุณหภูมิห้องก็ได้ได้แล้วนี่ อ๋อ ประมาณสองช้อนโต๊ะเนาะ กับน้ำตาลไอซิ่งสามช้อนโต๊ะพูนๆ ได้แบบนี้ ได้เป็นแบบนี้นะคะ ได้เหมือนนมข้นเลยอะ มาราดแบบนี้ค่ะ เนี่ย ราดแบบนี้ ที่เขาเห็นกันเยิ้มๆอะ เนี่ยค่ะ ที่ราดกันแบบนี้ ไอ อะ เสร็จแล้วนะคะ ราดกันเป็นแบบนี้ไปเลย คือแล้วแต่ชอบ หวานมากหวานน้อย เสร็จแล้วเดี๋ยวรอให้แห้ง รอให้เขาแบบน้ำตาลเขาแบบเซ็ตตัวนิดนึงก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยตัดกิน
เรียบร้อยค่ะ cinnamon roll ของเราแต่ว่าผสมแอปเปิลลงไปนะ เพราะว่ามีนาเนี่ยเป็นคนที่ชอบแอปเปิล
ถ้าใครไม่ชอบเอ่อผงอบเชยนะคะ หรือว่าไม่ชอบกลิ่นของแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ย ใส่เป็นแฮมก็ได้ค่ะ แล้วก็เป็นชีสแผ่นลงไปแล้วก็ม้วนๆเหมือนกันค่ะ ออกมาก็อร่อยเหมือนกัน เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะว่ารสชาติเนี่ยมันออกมาเป็นยังไง จะบอกว่ามันหอมมากเลยอะ แล้วก็ รสชาติเป็นแบบฝรั่งนะคะ เป็นแบบฝรั่งเลย ไม่ได้เป็นแบบเออนุ่มนิ่มจัดเหมือนของญี่ปุ่นนะ แต่ว่ารสชาติมันอร่อยมากเลยอะ คือไอตัวน้ำที่เราราดลงไปเนี่ยค่ะ มันมีความเปรี้ยวนิดๆนะคะ มันตัดกับความหวานของตัวแอปเปิลแล้วก็มีความหอมชินามอนบอกเลยว่าทำกันเถิด ช่วงนี้ค่ะ หน้าแอปเปิลออกเยอะลองทำกันดูนะคะ แล้วก็มันอร่อย จะกินกับชา จะกินกับอะไรก็ได้ เป็นอาหารว่างนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ใครยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ฝากด้วยนะคะ อย่าลืมช่อง mine สะใภ้ตุรกี และใครอยากส่งการบ้านไปที่ mine สะใภ้ตุรกีที่ Facebook Page ได้เลยนะคะ ยังไงฝากไว้นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ